แม่โบคะรบกวนขอคำปรึกษาค่ะ ลูกชาย2ขวบนะคะงอแงไม่อยากใส่แพมเพิร์สนะคะ แต่ยังบอกฉี่บอกอึไม่เป็นนะคะ ควรเริ่มยังไงดีแม่เดี๋ยวพบกันคลิปนี้การดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ เห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์ให้กับแม่โบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะแม่โบ Nurse Kids นะคะสุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะ การที่คุณแม่นะคะจะฝึกให้ลูกเลิกสวมใส่แพมเพิร์สนะคะ หรือว่าจะฝึกให้ลูกนะคะ สามารถที่จะขับถ่ายได้ ควรที่จะประเมินความพร้อมของลูกก่อน ความพร้อมของลูกนะคะ ก็อย่างเช่น ลูกของคุณแม่นะคะ สามารถที่จะนั่งกระโถนได้ หรือว่าสามารถที่จะนั่งเป็นแผ่นรองชักโครกได้ สามารถที่จะถอดกางเกงได้เอง สามารถที่จะบอกฉี่บอกอึได้ หรือถ้าหากไม่สามารถที่จะบอกฉี่บอกอึได้ ลูกจะต้องมีอาการทางกายที่บ่งบอกว่านั่นน่ะเขาปวดฉี่ปวดอึแล้ว ยกตัวอย่างเช่นลูกของคุณแม่นะคะ ใช้มือจับตรงบริเวณเป้ากางเกงนะคะ เพื่อบ่งบอกว่าเนี่ยหนูปวดฉี่ปวดอึนะ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน โดยทั่วไปแล้วนะคะ เราก็จะแนะนำให้คุณแม่ค่ะ ฝึกให้ลูกนะคะ เลิกแพมเพิร์สนะคะ หรือว่าฝึกให้ลูกค่ะ ทำการฝึกการขับถ่ายนั้นนะคะ เมื่อลูกอายุอยู่ที่ประมาณปีครึ่งถึง 2 ปีค่ะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ เราก็จะแนะนำว่า เด็กนะคะควรที่จะเลิกการใส่แพมเพิร์สค่ะก่อนอายุ 3 ปีในช่วงกลางวันนะคะ แล้วก็ควรที่จะเลิกสวมใส่แพมเพิร์สนะคะในช่วงกลางคืนได้ก่อนที่ลูกนะคะจะอายุ 5 ปีค่ะจริงการเลิกผ้าอ้อมหรือว่าการที่ลูกจะขับถ่ายได้ด้วยตัวเองค่ะเป็นพัฒนาการตามวัย แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ควรที่จะส่งเสริมให้ลูกนะคะ มีพัฒนาการตามวัยที่เหมาะสมนะคะ ควรที่จะให้ลูกค่ะเลิกใส่ผ้าอ้อมในตอนกลางวันได้ก่อนอายุ 3 ปี เพราะว่าถ้าหากเลิกล่าช้านะคะ ก็อาจจะส่งผลกระทบกับน้องนะก็คืออาจจะเกิดผื่นผ้าอ้อมนะคะ หรือว่าอาจจะเกิดปัญหาท้องผูกก็คือว่าถ้าวันไหนไม่ได้ใส่แพมเพิร์สนะคะ ลูกเขาก็จะไม่ยอมขับถ่าย แล้วก็อาจจะเกิดปัญหาท้องผูกตามมา ทีนี้แม่โบฝากไว้ 4 ข้อหัวใจสำคัญนั่นก็คือ 1นะคะทำใจเลยการฝึกให้เด็กคนหนึ่งนะคะ เลิกสวมใส่ผ้าอ้อมจะใช้ระยะเวลานะคะ อย่างน้อยเนี่ยก็คือประมาณเป็นเดือน 2 เดือนแหละ เพราะฉะนั้นคือใจเย็นให้คำชมเชยไม่ดุไม่ด่าไม่ว่าไม่กล่าวลูกนะคะ 2 ก็คือช่วงที่เริ่มฝึกแรกๆนะคะ ควรที่จะเป็นช่วงเวลาที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ พร้อมแล้วก็มีเวลายกตัวอย่างเช่น วันหยุดเสาร์อาทิตย์ของคุณพ่อคุณแม่แบบนี้เป็นต้นนะ 3 คือนิทานช่วยได้แนะนำว่าหาหนังสือนิทานนะคะ ที่เกี่ยวกับในเรื่องของการฝึกให้ลูกค่ะเข้าห้องน้ำนะคะ หรือว่าการฝึกให้ลูกอึฉี่เงี้ยค่ะมาเล่าให้เขาฟังเขาชอบฟังนะคะเนาะแล้วก็ 4 คือถ้าเมื่อไหร่นะคะที่ฝึกแล้วลูกมีความรู้สึกต่อต้านให้พักก่อนนะคะ พักก่อนแล้วค่อยกลับมาฝึกใหม่นะที่ฝึกให้ลูกเลิกผ้าอ้อม แล้วก็ฝึกให้ลูกสามารถที่จะขับถ่ายได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ อย่างที่บอกนะคะ โดยทั่วไปแล้วเราก็จะแนะนำว่าให้ฝึกเมื่อลูกมีความพร้อมนะคะ ซึ่งอายุที่มีความพร้อมก็คือประมาณปีครึ่งถึง 2 ปีนะคะ สามารถที่จะฝึกได้เลยนะคะหนึ่งเลยนะคะ คุณแม่ควรที่จะพาลูกค่ะ ไปเลือกซื้อกระโถนด้วยตัวของเขาเองชอบแบบไหนซื้อมาแบบนั้นเลยลูกนะคะ หรือว่าซื้อเป็นแผ่นรองชักโครกนะคะ ถ้าเป็นแผ่นรองชักโครกก็ควรที่จะมีที่วางขาด้วยเนาะ2ก็คือเราจะเริ่มฝึกโดยการที่ยังไม่ให้ลูกนะคะ ถอดกางเกงก็คือใส่กางเกงแบบนั้นแหละ แล้วก็ชวนลูกนะคะไปนั่งชักโครกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณแม่นะคะ จะฝึกให้ลูกค่ะรู้จักในเรื่องของการอึหลังจากที่ลูกกินข้าวเช้าเสร็จแล้ว ซึ่งโดยทั่วไปเนาะแม่โบก็จะแนะนำว่าควรที่จะฝึกหลังจากที่กินข้าวเช้าเสร็จแล้วเพราะอะไร คนเรานะคะเวลาที่เราค่ะกินข้าวเช้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะมันจะมีการไปกระตุ้นนะคะการทำงานของลำไส้ใหญ่นะคะให้มีการบีบตัวอย่างรุนแรงนะคะแล้วก็จะทำให้เราค่ะรู้สึกว่าอยากที่จะปวดอึนะคะดังนั้นก็คือหากจะฝึกให้ลูกนะคะรู้จักการขับถ่ายนะคะควรที่จะฝึกหลังจากที่กินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ไปนั่งกระโถนกันไปนั่งโดยที่ยังไม่ต้องถอดกางเกงนะคะใช้ระยะเวลาในการนั่งโดยประมาณ5นาทีในระหว่างนี้นะคะก็คือ บอกให้ลูกนะว่าอาชีนะอือนะอะไรเงี้ยค่ะเนาะ5นาทีทำได้ทำไม่ได้ไม่ต้องซีเรียสนะคะเมื่อลูกทำได้นะคะแล้วก็ยอมให้คำชมเชยนะเพื่อที่ลูกเขาจะได้แบบอยากที่จะฝึกแบบนี้ในครั้งต่อๆไปเราจะใช้วิธีการฝึกแบบนี้ค่ะโดยที่ยังไม่ถอดกางเกงเนี่ยค่ะใช้ระยะเวลาในการฝึกโดยประมาณก็คือ2สัปดาห์นะคะเมื่อลูกทำได้ค่อยไป step ถัดไป1เทคนิคนะคะที่จะทำให้ลูกของคุณแม่นะคะยอมที่จะขับถ่ายได้ง่ายๆนะคะหรือว่ายอมที่จะนั่งกระโถนได้นะก็คือเวลาที่คุณพ่อคุณแม่นะคะเข้าห้องน้ำชวนลูกไปด้วยค่ะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะก็คือทำให้ลูกดูเลยนะคะตั้งแต่ว่าเข้าห้องน้ำมานะคะเวลาที่ปวดอึทำอย่างไรปวดฉี่ทำอย่างไรถอดกางเกงแบบไหนถอดเสร็จแล้วนั่งกระโถนนะนั่งเสร็จแล้วอุ๊บใช่ไหมก็แบบเบงฉี่เบงอึนะพอเบงฉี่เบงอึเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใส่กางเกงจากนั้นล้างมือแล้วก็ออกจากห้องน้ำนะคะแล้วก็ระหว่างที่คุณแม่ทำนะคะก็แนะนำว่าให้ลูกทำตามไปด้วยเด็กโดยทั่วไปเขาเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำเขามักจะเลียนแบบนะคะแล้วก็จะพยายามทำตามที่เขาเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำ step แรกลูกสามารถทำได้แล้วก็ยอมที่จะนั่งกระโถนนะคะทีนี้ต่อมานะคะเราก็จะเริ่มให้ลูกนะคะฝึกการถอดกางเกงแล้วก็ไปนั่งที่กระโถนค่ะซึ่งถ้าสามารถทำได้เราก็จะไปที่ step ถัดไปนี้นะคะเราก็คือจะฝึกให้ลูกนะคะเวลาที่เขาค่ะปวดฉี่ปวดอึนะคะซึ่งลูกเนี่ยก็จะบอกเราได้หรือว่าถ้าไม่บอกค่ะก็จะมีอาการทางกายนะคะยกตัวอย่างเช่นเอามือค่ะจับตรงบริเวณเป้ากางเกงนะคะขนลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะบอกว่าหนูปวดฉี่ปวดอึใช่ไหมลูกเดี๋ยวเราไปนั่งกระโถนกันนะคะเนาะแล้วก็ให้ลูกนะคะถอดกางเกงนะคะแล้วก็ฉี่อึใส่กระโถนช่วงนี้ค่ะต้องยอมรับว่าจะเละๆเลอะๆนิดนึงนะคะคุณแม่ก็คือจะต้อง ไม่ดุนะคะไม่ดุไม่ด่าไม่ว่าไม่กล่าวนะคะให้คำชมเชยคุณเก่งมากเลยลูกนะเดี๋ยวครั้งหน้าทำใหม่นะแบบนี้นะคะให้แรงเสริมนะคะรอบหน้าลูกเขาก็จะทำให้มันดีขึ้นเมื่อลูกทำได้นะคะทีนี้ต่อมาก็คือเราจะเริ่มถอดแพมเพิร์สเป็นช่วงๆแล้วค่ะยกตัวอย่างเช่นถอดในช่วงเช้าถอดในช่วงบ่ายถอดในช่วงเย็นแบบนี้ค่ะ step ถอดแพมเพิร์สเป็นช่วงๆได้แล้วนะคะต่อมาลูกก็คือจะเข้าสู่ในเรื่องของการเลิกแพมเพิร์สได้นั่นเองซึ่งโดยทั่วไปก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 1-2 เดือนอย่างที่บอกไปนะคะอันนี้คือในกรณีที่ลูกเล็กนะคะทีนี้ถ้าลูกของคุณแม่เริ่มโตขึ้นมาแล้วเนาะประมาณสัก3 ขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะอันนี้ก็อาจจะฝึกยากนิดนึงแต่สามารถฝึกได้วิธีการฝึกก็คือคุณแม่ก็วางโถนกระโถนนะคะไว้ใกล้ๆเนาะแล้วก็ชวนลูกนะคะไปนั่งกระโถนทุก 2-3 ชั่วโมงไปนั่งทีไปนั่งเรื่อยๆนะคะให้ลูกเขามีความรู้สึกคุ้นชินนะแล้วก็เวลาที่ลูกค่ะปวดฉี่ปวดอึนะคะก็ควรที่ให้ลูกเนี่ยค่ะไปฉี่ไปอึบนกระโถนแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันของคุณแม่สามารถเลิกแพมเพิร์สในช่วงกลางวันได้แล้วต่อไปนะคะเราก็จะฝึกให้ลูกสามารถที่จะเลิกใส่แพมเพิร์สในช่วงกลางคืนซึ่งทั่วไปเนาะเราก็จะแนะนำว่าหลังจากที่เลิกแพมเพิร์สในช่วงกลางวันได้แล้วประมาณอีก 1-2 ปีก็ฝึกให้ลูกนะคะเลิกใส่แพมเพิร์สนะคะในช่วงกลางคืนนะคะแต่ว่าควรที่จะเลิกใส่ค่ะก่อนที่ลูกคุณแม่จะอายุ 5 ปีนะคะวิธีการฝึกก็คือ ควรที่จะหลีกเลี่ยงการดื่มนมดื่มน้ำก่อนที่จะเข้านอนเพราะไม่งั้นจะกระตุ้นให้ลูกค่ะปวดฉี่ได้ในระหว่างที่นอนนะคะก่อนนอนเนี่ยพาลูกไปห้องน้ำก่อนแล้วก็ในระหว่างที่นอนนะคะก็ควรที่จะปลุกให้ลูกนะคะมาเข้าห้องน้ำเพื่อฉี่นะคะคืนละประมาณ 1-2 ครั้งนะคะจากนั้นก็ตื่นนะคะมาเข้าห้องน้ำอีกทีก็คือตอนตื่นนอนตอนเช้าเลย หวังว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะก็คงจะเข้าใจในเรื่องของการ step ฝึกให้ลูกนะคะเลิกใส่ผ้าอ้อมแล้วก็ฝึกให้ลูกนะคะสามารถที่จะขับถ่ายได้ด้วยตัวของเขาเอง